สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้เราจะพากินแกงอ่อมนะคะทุกคน โอ้เมนูของเราวันนี้เมนูแกงอ่อมเครื่องในไก่ค่ะ เครื่องในไก่กับไก่ด้วยนะทุกคนเนาะ มา จะพาไปแซ่บที่ไหนตามพี่ตาไปดูนะคะทุกคน ทุกคนวันนี้เราพากิน แกงอ่อมนะคะทุกคนโอ้เราทำหม้อใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เราไม่ใช่กินวันเดียวนะคะ พี่น้องเรากินหลายวันนะคะ ทุกคนทั้งอาทิตย์ก็ได้นะคะ ทุกคนเนาะ เพราะเราอยู่เมืองนอกเมืองนาจะทำอาหารแป๊บแป๊บแป๊บเหมือนนั้นไม่ได้เลยครับเราไม่มีเวลาค่ะ วันนี้จะนำเสนอเมนูแกงอ่อมนะคะมามาไปแซ่บกับพี่ตานะพี่ตาจะพากินนะคะ ทุกคน แกงอ่อมเครื่องในไก่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่ตา in Sweden นำเสนอเมนู แกงอ่อมเครื่องในไก่นะคะ ทุกคนน่ากินมากมากเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็กดกระดิ่งสีดำตามเก็บไว้นะคะ ทุกคนนะพี่น้อง ถ้าพี่ตามีคลิปใหม่ๆ พี่น้องจะได้เห็นนะคะ ทุกคนเนาะวันนี้ก็ นำเสนอเมนู แกงอ่อมเครื่องในไก่แซ่บๆค่ะพี่ตา in Sweden พามากินแกงอ่อมเครื่องในไก่นะคะ ทุกคนวันนี้เนาะ มีผักผักเราก็ไม่มีเรามาโชว์เฉยๆนะให้มันสวยงามตามร้านค้าของเรานะพี่น้องเนาะ ต้นหอมผักชีดงผักชีดายังก็สวยงามอยู่นะคะ ทุกคนเจ้าค่ะผักชีก็สวยค่ะ วันนี้ผักชีสวยมากเลยค่ะ ทุกคนเนาะ เราเอามาโชว์เนาะอันนี้ผักชีดากับต้นหอม ต้นหอมก็สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ้า มาก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตา in Sweden ไว้นะคะ ทุกคนเนาะคำแรกแข่งมาเราขอซดน้ำดูก่อนว่า มันโอเคหรือว่าไม่โอเค มันจืดหรือไม่จืดประมาณนี้นะคะวันนี้มา costume น้องไฝตามเคยค่ะทุกคนเนาะ ชิมแล้วนะคะ ว้าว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  วันนี้พี่ตาจะพามากินแป้ง ไม่ใช่แป้งโรตีนะครับแป้งแป้งข้าวโพดของประเทศอาณา เขากินกับทาโก้นะครับพี่ตาพี่ตาไม่อยากกินข้าวพี่ตาหุงข้าวไม่เป็นหม้อกระมังสังคังนะพี่ตาอยากกินแป้งพี่ตาชอบกินแป้งค่ะทุกคนพวกเส้นพวกแป้งพี่ตาชอบกินมากเลยค่ะทุกคน เนาะกินนะนะคะ มาจ้า พี่ตา in Sweden พากินนะคะทุกคน อืม อร่อย อืมติดคอ นี่ค่ะ อืม แกงอ่อมไก่ แซ่บๆนัวๆ อืม ลืมใส่ถุงไว้ อืม มีหัวใจไก่ ตับไก่ แล้วก็เนื้อไก่ อืม กินไม่หายใจ เหมือนปากเบี้ยว ขอขยับตัวหน่อยพี่น้อง อืม เหมือนกล้องมันเบี้ยวพี่น้องเจ้าค่ะ พี่น้องเห็นพี่ตาสวยไหมคะ เขียนคอมเมนต์มาหาเนอะถ้าใครบอกว่าสวยนะ อืม อร่อย แซ่บ อืมจะหมดไหมเนาะถ้าไม่หมดอย่าว่ากันนะทุกคนนะเราตักมาเยอะ ถ้าเราไม่ตักมาเยอะมันก็ไม่สวยหน้าร้านทุกคน พี่น้องเข้าใจพี่จาไหม อืมน้ำลายแตกแล้ว แป้งข้าวโพด เห็นเขามาทำโรตีอยู่นะพี่น้อง อืม โทษที อืม อืม แกงอ่อมแซ่บมาก อืม นี่ไงเครื่องในไก่เพิ่งจะเจอ ตับไก่ ผักแน่นๆ อืม เจอก้างปลาร้าพี่น้องพี่พี่ตาใส่ปลาร้าเป็นตัว ปลากระดีนั่นน่ะปลาร้าน้อย อืม พี่น้องบ้าไม่หมดความหิวเข้า น้ำมันไหลเข้าคอพี่น้องเกือบสำลัก มัน มันดันไปโพรงจมูก อืมมันฝรั่ง โอ้ยตุ้มหูกัดพี่น้องมันคัน อยากสวยทุกคนเจ้าค่ะ อืม ข้าวนอกนา ปีสองพันยี่สิบห้า ป้าของข้าวนอกนา ญาติโทษของข้าวนอกนา นางสาวบุญรอด พี่น้องไม่เคยใครดูไม่เคยใครเคยดูข้าวนอกนาไหม ฉบับของมายุรานะคะทุกคน อืม มีอีกแผ่นหนึ่ง คงจะไม่ไหว แต่กินได้ทุกคนแต่อยากกินเครื่องในแกงอ่อมเครื่องในมากกว่า แกงอ่อมน่ากินทุกคนเจ้าค่ะ อืม ขนาดกินท้องยังร้องอยู่เลยทุกคน ไม่เข้าใจ ต้นหอม โอ้ย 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 หม้อมันใหญ่นะพี่น้องเนาะ ไม่พงไม่พายจะตกเข้าหม้อหมดเลยทุกคน พี่น้องพี่ตาชอบอะไรแบบใหญ่ๆ ใหญ่ไปก่อน สุกินีสุกินีเนี่ยนะ อร่อย สุกินีก็อร่อย แต่มันเละง่าย พี่น้องอย่าเวลาแกงอ่องอย่าแกงอ่องแบบ อืม แซ่บ อืม อืม ไม่ได้ใส่ข้าวโพดนะทุกคน เห็นคนอื่นเขาใส่ข้าวโพดแต่พี่ตาไม่ใส่ ก็มันอืด มันไม่อร่อย เวทมันชอบไหล เป็นคนจมูกเล็กทุกคน เวลาใส่แว่นนะมันชอบไหลออก จมูกไม่ได้ทำนะครับ พ่อให้มา จึงสวย ถึงมาได้ผัวฝรั่งนี่แหละ ถ้าไม่สวยไม่เข้าวินค่ะทุกคน ขณะไปแอบอยู่ต้นมะขามนะ ความสวยเราพุ่งออกมา เข้าตาฝรั่งแน่ ถึงมาอยู่สวีเดนนี่ค่ะ เพราะประเทศอื่นไม่มีใครเอาไงทุกคน <laughs> อืม ขอบปากพี่ตาหายหมดเลยพี่น้อง พี่ตาเป็นคนใจดีนะทุกคน ถ้าคนไหนเห็นพี่ตาครั้งแรกจะอาจจะหมั่นไส้นะ ถ้าอะไรรู้จักกัน จะจะคลิกทันทีเลยค่ะทุกคน พี่ตาเป็นโรคส่วนตัวสูงอะ ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ประมาณนี้ทุกคน เคยเจ็บมาเยอะกับเพื่อน เลยปิดวิเวก เก็บตัวอยู่แบบสวยๆ อืม อืม หัวเราะน่ากลัวนะพี่น้อง ดูให้จบคลิปนะคะ คำสุขอยู่ท้ายคลิปค่ะ ตอนแรกบอกว่าไม่หมดพี่น้อง กินจนหมด อืมอร่อย ตับอันนี้ที่พักพิงของช้อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมันไหล พี่น้องเจ้าขา คลิป Pitha in Sweden ก็กินกินแซ่บก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แกงอ่อมเครื่องในไก่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ สวัสดีค่ะ